พูดถึงเรื่องแก๊งน้ำไม่อาบนะฮะได้บทสรุปเบื้องต้นแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านการท่องเที่ยวในสองวันเสาร์และอาทิตย์เนี่ยปรากฏว่าถูกตำรวจเพชรบูรณ์เนี่ยจับมอเตอร์ไซค์ได้ เจ็ดพัน กว่าคัน และก็รถยนต์อีก เก้าร้อย กว่าคันดำเนินคดีไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายอ้าวดูนี่นะครับหลังจากที่แก๊งน้ำไม่อาบรวมตัวกันพากันซิ่งมอเตอร์ไซค์ซิ่งรถยนต์เนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์ในเกือบ หนึ่งหมื่น คันไปเที่ยวในพื้นที่ของหล่มเก่าเขาค้อเพชรบูรณ์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งมักจะมาในช่วงเวลานี้อยู่เป็นประจำเลยอากาศเย็นๆแบบนี้และก็ที่สำคัญนะครับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเดือดร้อนรำคาญเสียงแล้วก็รถมันเยอะนะฮะโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสักตั้งแต่อำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรบุรีบึงสามพันไปถึงอำเภอหนองไผ่โน่นนอกจากนี้รถส่วนใหญ่เป็นรถแต่งฮะทำท่อรถเสียงดังเอามาขี่เอามาโชว์กันเอามาแข่งกันด้วยความประมาทหวาดเสียวเต็มถนนไม่สนใจความปลอดภัยของชาวบ้านที่สัญจรไปมาอยู่ในเส้นทางและก็ยังผลส่งผลกระทบต่อให้รถเนี่ยที่เขาเดินทางเนี่ยติดเป็นจำนวนมากกว่าอย่างนั้นล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และก็ดูแลความปลอดภัยตั้งแต่วันแรกที่มีการจัดกิจกรรมมีการจับกุมรถมอเตอร์ไซค์ได้ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด คันรถยนต์เนี่ยเก้าร้อยเก้า คันและทั้งหมดก็พบว่ากระทำผิดนี่นะฮะตอนนี้ก็เอาตัวเนี่ยไปจัดการตามกฎหมายเนี่ยแล้วเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายนะฮะท่อดังนี่นะฮะอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบเนี่ยแต่งไปเอามาใส่จงใจที่จะไม่แต่งตรงจงใจที่จะไม่ใส่ไม่สวมหมวกเออนี่ฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่เสียภาษีขับรถขณะเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นข้อหาที่ไปเจอเนี่ยนะครับแล้วก็มีการขับรถกีดขวางเปลี่ยนแปลงตัวรถให้ผิดไปจากที่จดทะเบียนไว้นะครับไม่ได้รับอนุญาตในการขับรถบางประเภทนะรถสไลด์เออเอาไปเพื่อจะมารองรับปัญหารถที่เกิดขึ้นแต่ว่าคนขับไม่รับอนุญาตนะครับขับรถไม่ใบขับขี่เยอะแยะเลยนะนะครับแล้วก็มีการพกน้ำกระท่อมเออเนี่ยระหว่างการขับขี่ด้วยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านะครับกลุ่มน้ำไม่อาบบางส่วนที่ไม่ได้ถูกจับยังขับขี่ไปตามกำหนดเดิมและก็บางคันยังขี่ประมาทหวาดเสียวนะฮะไม่สนใจกฎหมายอีกด้วยเออเอาก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับของเพชรบูรณ์เนี่ยจะจัดการเรื่องนี้กันต่อไป